การแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะคะ เป็นการแข่งขันสนามที่ หนึ่ง ค่ะ ก็รายการนี้ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ หกแสน บาทนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ main draw รอบแรกนะคะ ออมสินอัญชิสาฉันทะนักเทนนิสเจ้าของเหรียญเงินหญิงเดี่ยวซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ก็หยุดพักไปสักระยะนะคะ ไปพักรักษาไหล่ซ้ายค่ะ ก็กลับมาลงสนามอีกครั้ง
อืม
พบกับพิมดาทองคำมือหกของรายการค่ะ แล้วก็เป็นอัญชิสาที่ทำได้ดีนะคะ ยังเล่นได้ครบเครื่องค่ะ เอาชนะไป สอง เซตรวดเลย หกต่อสอง แล้วก็ หกต่อหนึ่ง ทำให้ผ่านเข้ารอบ สอง หรือว่า สิบหก คนสุดท้าย ไปพบกับเจน่าเลลานี่เฮียฟอร์ดนะคะ ที่เอาชนะลาลาลิตบุตรดีมา สองต่อศูนย์ เซต หกต่อสี่ แล้วก็ หกต่อหนึ่งค่ะ
ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไทร่าลิทีบีเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ
นี่คนนี้สาวสวย
ช่างภาพบอกว่าคนที่สวย
ใช่
เออมือเจ็ดของรายการนะครับ
ค่ะ
เอาชนะโชติรินแก้วก่าไป สองต่อศูนย์ เซต หกสี่
อืม
และ หกสาม ก็รอบสองหรือว่ารอบ สิบหก คนเนี่ยจะไปเจอกับสุกฤตาสุขแก้ว ที่เอาชนะมาเดเซนจากรัสเซียมาได้ สองต่อหนึ่ง เซตนะครับโหแดดร้อนจังเลย
ค่ะ สงสาร
อืมสงสารน้องเขาเลย
ทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ครับทั้งสองคนเลยครับ
โอเคค่ะ
ร้อนครับ